เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ให้ทุกท่านรวยๆนะพ่อนะ
ถึงไม่รวยก็อย่าให้มันจนอยู่แล้วกัน
อ๋อ <laughs> เพราะตอนนี้เนี่ยวิกฤตมันมีเยอะหลวงพ่อเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องเดือดร้อนกันเยอะเลย
อืม อืม นั่นแหละเราต้องพยายามดูแลสุขภาพร่างกาย
อือฮึ
เป็นประการแรก
ครับ
ดูแลรักษาให้แข็งแรง
อือฮึ
ไปไหนมาไหนทำอะไรได้อยู่เสมอนี่เจ็บปวดได้ไข้อะไรต้อง รีบรักษาอย่าไปผัดวันประกันตัว
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พ.ศ. 2566 อาตมา ขออำนวยพร ให้ญาติโยมทุกคนจงมีแต่ความสุข สุขกายสุขใจ ทุกโศกโรคภัยจะได้บังเกิดมีร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป อิมังสัจจะวาจังไอถามิทุติยัมปีอิมังสัจจะวาจังไอถามิตติยัมปีอิมังสัจจะวาจังไอถามิโดยสัจจะของข้าพเจ้าที่กล่าวดีแล้วนี้ขอจงเป็นสัจจริงทุกประการด้วยเถิด
เรื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2566 อาตมาภาพ พระครูสังฆรักษ์จักรวาลมหาปัญโย ขออำนวยอวยชัย ด้วยอำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ ได้โปรดอำนวยอวยชัย ให้สาธุชนทุกท่าน ที่ หมั่นในบุญในกุศล ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล โปรด ชี้ทางนำทาง ให้มีความสุข ตามอัตภาพ ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าเขา ด้วยความสวัสดีมีชัยทุกท่านทุกคนเทอญ
ในดิถีขึ้นปีใหม่ ที่จะถึงนี้ ปี 2566 ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรง มีจิตใจที่เบิกบาน สามารถแก้ปัญหาที่เข้ามาในชีวิตได้ ด้วยสติปัญญา ของตนเอง และให้ผ่านพ้น วิกฤตโควิดไปด้วยกัน ด้วยอำนาจของพระพุทธเจ้าสัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพของพระธรรมเจ้า สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพของพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุข ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันในปี 2566 นี้ขอเจริญพร
พรเขาก็ให้กันทั่วกันแล้ว ก็มีอะไรก็ขอให้ ญาติโยม ทั้งหลาย ขอให้มีสุขภาพพลานามัยทำจิตใจให้แจ่มใส มันก็มีแค่ละความชั่วทำความดีทำจิตใจให้แจ่มใสอันนี้พระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ตรัสเหมือนกันทั้งหมด ที่นี่ก็พอนั้นนี่ก็อยากให้ญาติโยม มีอายุยืนยาวจะได้สร้างกุศลผลบุญต่อไป
ขอให้ทุกคน จงมีความสุขความเจริญในปีพ.ศ. 2566 นี้ จงโชคดีมีชัย สิ่งใดไม่ดีให้ไปกับปีเก่า สิ่งใดที่ดีขอให้ ไหลมาเทมา เงินทองไหลมาเทมาภควาภควา อิติเงินทองไหลมาเทมา อย่าได้รู้ยากรู้จนขอให้มั่งมีสีสุข ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้รวยๆทุกคนเทอญ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2566 ปีกระต่ายทองก็ขอความ เจริญรุ่งเรืองในปีกระต่ายทองด้วยอายุวรรณะสุขาภระปฏิภาณธนสารสมบัติจงบังเกิดมีแก่ทุกคนทุกท่านนะ ก็ขอเจริญพรณที่นี้นะ
ในดิถี ปีใหม่จะถึงนี้ ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังที่ใจนั้นปรารถนา ส่วนสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เลวร้าย ก็ขอให้มัน จากไปในช่วงปีเก่า ในการต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้มีแต่ความสุขโดยทั่วหน้าทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร
ขอเจริญพรญาติโยมพี่น้องทุกคนสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้รับชมรายการคัมภีร์นิว วันนี้อาตมาภาพพระครูวิจิตรสรคุณ นาก็ขออำนวยพรให้ญาติโยม นาทุกท่าน ในผืนแผ่นดินไทยนั้น นาจะทำอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง นาตั้งตัวตั้งตนดำรงอยู่ในชีวิตประจำวันไม่ผิดศีลธรรม นาขอให้โยมมีแต่ความเจริญ มีแต่ความรุ่งเรืองร่ำรวยมีร่างกายสุขภาพแข็งแรง นาสุดท้ายนี้อาตมาภาพก็ขออำนวยพรให้ญาติโยม ปราศจากทุกโศกโรคภัยนะทำมาค้าขึ้นค้าขายดีๆนะอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้มีกินมีใช้นึกหยิบจับเงินเวลาไหนก็ขอให้คล่องไปทุกเวลาขอเจริญธรรมเจริญพร
ขอเจริญพรสิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล เนื่อง ในวันดิถี ขึ้นปีใหม่ ในโอกาสนี้อาตมาภาพ ขอ อานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขอจงช่วย ดลบันดาล ให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้มีจิต มั่นคงในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะ ในคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขอให้ญาติโยมพุทธบริษัท ให้เจริญสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผล มั่งมีสีสุข เจริญด้วยลาภ เจริญด้วยยศ เจริญด้วยตำแหน่งหน้าที่การงาน และขอให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ จงทุกประการเทอญขอเจริญพร